ไป
อย่าปาก
จับปาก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  พี่น้องคนอ่อนซ้อนพ่อตั้งแต่เขามา พ่อตั้งแต่ก้าวเขามาดง โอ้ย
มันเกิดถ่าซะยามใดบุ
นี่ล่ะข่อยไข่ปันไดข่อยก็ได้บูมาพี่น้องข่อยรับตาลงข่อยเฮ็ดตั้งแต่เห็ดปวก เอ
อ้อมโพน้เขาเอิ้น
ยอ่อมพ่นเลย
มา
มา จัดไปให้ผาน
โอ้ยดอกงามแท้เนาะ
โอ้ยดอกงามแท้ โอ้ยข่อยอยากกินเด้มาโอ้ยเบิ่งขา เป็นขานางสาวไทยอร่อย ยาวหลาดฝาดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ยอ่อนซ้อน อันนี้ มันสิกินยากแน่เพราะว่ามันอันนั้นใบไม้ใบไม้มันเป็นปุ๋ย
บ่ยากบ่ยาก
กินลงอืมยากปะ
บ่
หัวตั้งแต่เขามาได้นี่พี่น้อง ส่งแม่เฒ่าไปวัดแล้วส่งแม่กินให้แม่เฒ่าไปวัดแล้วมาจ่อเบิ่งเฮ็ดพะนะ บ่อีหลี กสิบุญท่านตาโพดเด้อแม่นบ่พยาน
แม่น
อ่อนซ้อน เก็บเห็ดอิหยังข้อยก็บ่มันคือเก็บเห็ดปวก
อื้อหือ เออ
ข่อยรับตาลงมาได้ข่อยก็เห็นแต่เห็ดปวกเกิดอยู่ข่อยก็นอนบ่ได้ข่อยอยากมาแต่เมื่อคืนนี่
ดอกงามพอดีทำไม
อืม
ดอกผู้มันมันน้อยโพด
ว่าแต่เขามาได้อยู่นี่เขามาก็พอเลย แม่นปีกายเคยมาเอาหมองนี่ ก็เลยเขามาซ้อมเบิ่งก็เลยเห็นอีหลี
แม่นบ่เนี่ย
เนี่ย พยาบาลฝากไว้เสียแค่ยาวกับบ่ใส่
จุดน้ำจะมาขึ้น
อ๋อเดินเดือดเลย
ไปเลยไปทางคุณเลย นะ
เอามา พี่น้อง หมองก็เขาเอามาเอามือบ้านด้วยเดิ พี่น้องพวกเขาก็เบิ่งที่ล่ะ กำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังโผล่ดินขึ้นมาก็มี พุ่นพุ่น ดอกงามอยู่ เกิดเลี่ยงกันเลยพี่น้องคุณ คุณ
เรื่องหากินไว้ใจผานว่าหันคือบ่เห็นว่ะ
คุณคุณ คุณ
จนสิหนี
มันสีคือใบไม้
น่าเก็บดีพี่น้อง
เก็บเห็ดปวกเห็ดแห้งเก็บแห้งมัน บ่คือเก็บเห็ดแนวอื่น
ว่ารู้ มันมันอยู่ในป่ามันหกพร้อมนะ <laughs> บ่ขยานคนบ่ได้
เห็ดดอกงามอยู่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย เหยียบแล้วเท่าใดอีกบุ
อืม หมู่เหยียบแล้วบ่นับบ่เห็น มันสีคือใบไม้ อันนี้ใบไม้มันหนามันกิมยาก กิมลงไปแล้วมันเป็นนิ่มๆ
อย่าปากโอ้ย
ปากนะเพราะว่า
อย่าปากอย่าปาก เอาแต่ภาพพี่น้องเอาแต่เอาแต่วิดีโอเบิ่งแต่รูปไปก่อน
เสียงมอไซค์แล่นกายอยู่วึนวึนอยู่
บ่เป็นขี้ที่เด้ บ่อยากให้ผู้ใดมาเก็บนำ จะอยากหลบบ่อ่ะ หลบนำ
เอาลุกเลยจ้ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปกัน อันหมู่บ่ได้ถ่ายคลิปกันหลายเด้พี่น้อง ฟ้าวเก็บ <laughs> คนสิแตกออกมาก่อนจังน้อยช่วยมันนี่คนแตกเขาดงเด้นี่
เขาเจ้าจะถ่ายคงใหม่เด้อเขาสิรู้จักว่าเราอยู่ดงหนองแคนเนาะ
<laughs> อยู่ดงน้องแคนติ <laughs> ดงน้องแคนเด้อนี่พี่น้อง <laughs>
เอาตามมา ปานเห็ดปวกขาว
อืม ดอกงามได้งามดี
ที่ขึ้นอีกอยู่ มื้อนี้เนาะ บ๊ายบายจะมาใหม่
ดอกหนึ่ง
อืม โอ้ยอยู่เด้อ
อืมตั้งแต่ เพิ่นออกลูกเพิ่นเจ็ดเดือนแปดเดือนเพิ่นก็ออกดอก
อิหยัง
ออกมาง่ายอยู่ข้างนอกก็มีหลายอยู่
อืม ว่าไป พี่น้องเดี๋ยวบ่เห็นนะ
เห็นคือเก่านี่ เฮาบ่ทันได้ลงไปเบิ่งทางพุ่น
ทางใดอะนี่
ทางกุนแท้ทาง
อ๋อ นี่
ดินมันมันนิ่มใบไม้หลายมันมันจิ้มยาก
ช่างไม่เห็นละ
อืมมันหากไม้หากไม้หลาย
เคลียร์เคลียร์ใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวมันดอกหน่อยซื่อ มันดอกใหญ่นี่เอาบ่ได้นะ แปลกครับ
เห็ดเด้อ โอ้ยยุงกับพ้องกัน
เลย จิ้มให้แล้ว